ดูบ้านคนค่ะ สองข้างทาง ดู เดินไปเรื่อยๆ ดูคนไปเรื่อยๆก็สนุกดีค่ะ เริ่มเหนื่อยละ หอบทั้งสกายล่าทั้งแม่บ้านละ ดูมุมสูง เหนื่อยแม่บ้านไม่บรรยายแล้วนะคะ ให้ดูสองข้างทางค่ะ ทีนี้ก็จะเดินมาทะลุอีกเส้นหนึ่ง ปกติทางเส้นนี้จะเป็นทางที่แม่บ้านไปทำงานนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดไปฝั่งนี้นะคะ แม่บ้านก็จะกลับบ้าน แต่ถ้าไปทำงาน ก็จะไปทางนี้ค่ะ ตรงไปทางนี้ ที่จริงแถวนี้เขาจะเป็น local road นะคะ เป็น เป็นถนน เขาเรียกว่าอะไร โอ้ยตาย ขออภัยนะคะ ถนนที่ผู้คนอาศัยนะคะ ก็จะเป็นถิ่นที่ผู้คนอาศัย เขาไม่ใช่เมนโรดนะคะ ก็คือลิมิตวิ่งได้แค่ ห้าสิบ อย่างเร็วนะคะ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูดอกอันนี้น่ารัก ดอกไม้ป่า มวลทวันป่าใบเขียวแน่ <laughs> ถ้าร้องเพลงนี้รู้อายุเลยใช่ไหมคะ <laughs> ไม่บอก <laughs> รอแม่ด้วยสกายล่า Darling wait.